สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ในรายการบ่าวครูพาเลาะครับ โดนๆ มาพ้อมาพบกับพี่ๆ น้องๆ มื้อนี้พามาเลาะงานลอยกระทงจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้มีโอกาสเข้ามาในเมืองก็เลยแวะลอยกระทงนะครับ เบิ่งประเพณีวัฒนธรรมอีสานใต้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นงานก็บ่ค่อยยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เพราะว่าบ่แม่นงานประจำปี เนื่องด้วยว่าจังหวัดอุบลเองนี่ งานประจำปีนั่นก็คืองานแห่เทียน <coughs> ยิ่งใหญ่อลังการเนาะ แต่ว่างานลอยกระทงนั่นก็ถือว่าเป็นประเพณีปฏิบัติสืบๆ ทอดกันมา เดี๋ยวพาย่างเบิ่งย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง ว่าจะมีหยังแหน่ ช่วงนี้บ่าวครูก็ยืนอยู่แถวหน้าวัดหลวงครับ หน้าวัดหลวงนี่จะมีองค์พญานาคสองตนนะครับ อยู่ท่าน้ำ เพิ่นมีประวัติครับ พญานาคสองตนนี้มีประวัตินะครับ ผู้ใดเป็นคนอุบลแท้จะรู้จักประวัติเพิ่น ไปศึกษาค้นคว้าดูครับ เป็นประวัติเกี่ยวกับองค์พญานาคสองตนอยู่หน้าวัดหลวงนะครับ ท่าน้ำหน้าวัดหลวง ตรงนี้ก็อยู่ข้างกับตลาดใหญ่ครับ ตลาดใหญ่ มื้อนี้คนก็หลายพอสมควรครับ ช่วงที่บ่าวครูมาฮอดก็มีเจ้าหน้าที่เนาะ เพิ่นออกตรวจความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกตักเตือนพ่อแม่พี่น้องผู้ค้าขายเกี่ยวกับการกระทงนะครับ บ่ให้ใส่นั่น บ่ให้ใส่นี่เฮ็ดนะครับ บ่ให้ขายกระทงที่เป็นขนมปังแบบนี้ก็บ่ให้นะครับ ก็อาจจะเกิดด้วยว่ากระทงที่ทำจากขนมปังนะครับ อาจจะไปเฮ็ดให้ระบบนิเวศเกี่ยวกับน้ำนะครับ เสื่อมเสียเสื่อมโทรมนะครับ เพราะว่าปลาอาจจะกินบ่ทัน หรือจั่งใดก็แล้วแต่ครับ ถ้าเป็นวัสดุเกี่ยวกับวัสดุธรรมชาติก็จะดีกว่าเพิ่นว่านั่นนะครับ ก็ฟังตามที่เพิ่นบอกมาครับ แม่ค้าเพิ่นก็ถามเจ้าหน้าที่เนาะ ก็ได้ยืนฟังเบิ่ง เพิ่นก็คุยกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆ น้องๆ เฮานี่ล่ะนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วนะครับ ขนมปังเท่านี้มันก็อาจจะเป็นส่วนน้อยเนาะ เพราะว่าอยู่ในแม่น้ำมูลเนี่ย รู้สึกว่าปลาก็จะชุ่มพอสมควรนะครับ ปลาชุกชุม ปลาเยอะนะครับ แต่ถ้ามีจำนวนขนมปังหลายๆ ก็อาจจะกินบ่ทัน อาจจะเกิดน้ำเน่าเสียได้คือเพิ่น แต่โดยปกติแล้วนะครับ หลังจากประเพณีผ่านไปนะครับ พิธีลอยกระทงผ่านไปเนี่ย เพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่เก็บทำความสะอาดคือเก่าครับ เดี๋ยวบ่าวครูจะแพนกล้องให้เห็นบรรยากาศครับ บริเวณงานนะครับ ก็ถือว่าปีนี้ถือว่าคนบ่หลาย บ่าวครูเคยมาปีก่อนๆ ครับ คนหลาย แล้วก็มีไหลเรือไฟ มีหลายๆ อย่างครับ อยู่ตรงท่าน้ำนี่นะครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะบ่ค่อยครึกครื้นเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ท่าลงลอยกระทงก็รู้สึกว่าจะบ่ค่อย ให้ความสะดวกสบายกับผู้ที่มาลอยกระทงเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ตรงใดเป็นจุดเสี่ยงจุดหยังเพิ่นก็ไปยืนประกบยืนให้ความสะดวกสบายนะครับ ตรงใดที่เป็นท่าที่อันตรายเพิ่นก็ไปยืนประกบไว้นะครับ บอกแจ้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าสำหรับผมเองผมบอกว่าเหมือนไม่ได้ตระเตรียมท่าลอยกระทงนะครับ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าเพิ่นบ่ได้เป็นประเพณีของจังหวัด เพิ่นก็อาจจะบ่ได้ทุ่มงบประมาณมาตรงนี้ก็บ่ฮู้จักนะครับ บรรยากาศโดยรวมทั่วไปครับ นี่กระทงกะนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาคือกันเด้ครับนี่ เพิ่นก็มาคือกัน มาลอยกระทงนะครับ ก็เฮ็ดตามคนไทยเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็เบิ่งคนไทยเฮาเฮ็ดแนวใดเพิ่นก็เฮ็ดตามแนวนั้น ในความรู้สึกของผมปีนี้นะครับ เทศกาลลอยกระทงของเทศบาลเมืองอุบลนี่บ่ถือว่าครึกครื้นเหมือนปีที่บ่าวครูเคยมาปีก่อนพุ้นนะครับ ปีก่อนครึกครื้นแฮงครับ คนหลายนะครับ ท่าก็สะดวกสบายนะครับ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะบ่ค่อยหลายเท่าที่ควรนะครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็ลงไปลอยครับ ต่างคนต่างมาก็ลงลอย ในงานเพิ่นก็มีกระทงขายครับ มีกระทงวางขายตั้งแต่ 20 บาท 30 บาท 40 50 100 นะครับ นี่กระทง 50 บาทครับ 50 บาทที่บ่าวครูได้ซื้อนะครับ ซื้อนำแม่ใหญ่เฒ่าครับ ต่างทำบุญกับผู้เฒ่าเนาะ ต่างทำบุญกับผู้เฒ่า ก็พอได้ลอยนำหมู่นะครับ พอได้ลงมาท่าแล้วครับ นี่ลงมาท่า เดี๋ยวจะลอยกระทงนำเพิ่นนะครับ นี่ครับ เห็นบรรยากาศครับ พี่ๆ น้องๆ มากับกันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกลอยกระทงนำกันมีความสุขนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของครอบครัวเนาะครับเนาะ อยู่ด้วยกันผูกพันรักมั่นสามัคคีนี่แหละครับ ลอยกระทงด้วยกัน บางครอบครัวก็มีแค่กระทงอันเดียวนะครับ มีแค่กระทงอันเดียวก็ลอยนำกันนะครับ จับมือต่อกัน จับเสื้อจับหยังนะครับ การลอยกระทงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ เพิ่นว่าหนึ่ง เชื่อว่าเป็นการบูชาพระแม่คงคานะครับ พระแม่ที่ดูแลโขงน้ำอุ้งน้ำ และก็สายน้ำทุกสายบนโลกนะครับ พระแม่คงคา อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศก ลอยเคราะห์ลอยโศกให้ไปตามน้ำนะครับ ฝากพระแม่คงคา ให้จะมีสิ่งดีๆ กลับคืนมาในชีวิต สิ่งใดบ่ดีก็ปลดเปลื้องปล่อยไปตามน้ำเนาะ หลังจากนี้ก็ชีวิตก็จะรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะครับ เนื่องจากว่าปล่อยทุกข์ปล่อยโศก ปลดทุกข์ปลดโศกปลดเคราะห์ออกจากตัวไปแล้วนี่ครับ นี่คือความเชื่อหนึ่งครับ จากที่บ่าวครูได้ศึกษานะครับ ประเพณีลอยกระทงก็มาตั้งแต่พุ้นละครับ สมัยกรุงสุโขทัยนะครับ แต่ก่อนคือเป็นการลอยประทีปนะครับ